This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X หนึ่ง อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนยูกิก็จะมาเล่นเกมรถไฟเนาะเกมนี้จะเป็นเกมรถไฟนะคะ ทุกคนก็อ่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกดนี้ออกก่อน <laughs> ซึ่งเมื่อวานอะยูกิเล่นผิดเกมนะคะ ทุกคน ก็คนดูบอกว่าคนดูเล่นเกมนี้นะคะ ที่แตกแบบว่าเป็นหมื่นนะคะ ทุกคนได้แบบเต็มหน้ากระดาษเนาะแต่ว่ายูกิเตรียมทุนมาที่ห้าร้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวอืม น่าจะใส่เบ็ดสิบสองนะคะอ่ะไปค่ะ ตอนนี้ก็ที่ยูกิเริ่มเล่นเกมนะคะ เป็นเวลาเอ่อสิบโมงเนาะยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เกมนี้ก็จะอยู่ในค่ายของ บี เอ็น จี นะคะทุกคน อืม ถ้าหากว่าหมูทองเนาะลงมาแล้วมันก็จะมีอ่า อีตัวฟีเจอร์พิเศษที่เป็นเหรียญเงินตรงนี้นะคะ มันก็จะรวบรวมให้ได้เลยนะคะ มันก็จะได้เนาะแต่ถ้าลงมาแล้วไม่ตรงก็คือจะไม่ได้นะคะ เนี่ยก็คือจะได้มานะคะ โอเค อืม ล่าสุดคือ รถแบบเร็วมากนะคะ <laughs> ยูกิคิดว่าแบบทุนห้าร้อยแปดสิบสองก็น่าจะได้อยู่นะคะ อืม เมื่อวานยูกิเล่นผิดเกมอะ คิดว่าเป็นเกมเอ่อพระอาทิตย์พระดวงจันทร์เอ้ยพระอาทิตย์นะคะ สรุปอ๋อไม่ใช่ <laughs> ยูกิดูไม่ดีนะคะ เพราะว่าแบบดูเผินๆมันก็จะคล้ายๆกับอ่ารูปพระอาทิตย์นะคะทุกคน ว่าตอนนั้นคนดูส่งมาคือแบบตอนที่มันเข้าฟีเจอร์แบบเต็มหน้ารายจ่ายอะทุกคนไอ้ตรงฟีเจอร์พิเศษอะมันมาเต็มหน้าเลยนะคะ อืม อืม อ่ะ ได้อยู่ทุกคน ชึบ ชึบ ร้อยสี่สิบสี่เนาะ อ่ะ ไปต่อ <laughs> เสียงซา เอ้ย <laughs> เสียงซาวจิกจก จิ้งจกนะคะ ล่าสุด <laughs> พูดติดติดขัดขัดแล้วนะคะ เสียงซาวเนาะ จิ้งจกนะคะ แถวบ้านแอดก็ แถวบ้านยูกิก็จะเรียกว่า เอ่อ กับแก้นะคะ ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ ก็จะ จะเรียกว่ากับแก้ อืม ไม่มาเหมือนเดิม อือหือ เดี๋ยวลองกดแบบเทอร์โบดูนะคะ เพราะว่ามันลงเนาะ มันจะมีเอ่อตัวฟรีเกมด้วยนะคะ แล้วก็ตัวฟีเจอร์พิเศษตรงนี้ อือหือ โอ้โห ทุกคนเลยดูแบบเงียบมาก อือหือ รอบนี้ก็ยังไม่มา อ่า เรียบร้อยลงนะคะ <laughs> เกือบจะไม่รอดทุกคนเหลือแค่แบบเจ็ดสิบแปดนะคะ ลงเฉยเนาะ อ่ะ มาค่ะ จะได้สักเท่าไหร่นะคะ โอ้ ลงเยอะมาก อืม เอาไม่ลงเลยทุกคน อ่ะ รอบสุดท้ายค่ะ จะมาไหมเอ่ย อ่ะมาทุกคนหมูทองพี่หมูมานะคะ อ่ะ ถ้าพี่หมูมาคือ โอ้ ก็คือจะบวกไปหนึ่งรอบนะคะทุกคน โอเค ชืบ ชืบ อ่ะ ล่าสุดได้มาสี่ร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็จะได้หมุนต่ออีกหรือเปล่าใช่ไหม อ่ะ ได้หมุนต่ออีกสามรอบนะคะ อืม ไม่มา อือหือ อ่ะ รอบสุดท้ายค่ะ อ่ะมาอีกหนึ่ง โอเค มาอีกสอง มาอีกหนึ่งนะทุกคน อ่าพี่หมูมาทุกคน สวย <laughs> มันก็จะรวมๆอีกหนึ่งรอบนะทุกคน โอ้โห แบบนี้คือกำไร จุกๆนะคะ บอกเลย ทีแรกคิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือแค่เจ็ดสิบแปดเนาะ โอ้ <laughs> โอเค รอบนี้ได้มาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะทุกคน สุดจริง โอเค และยังเหลืออีกสามรอบอ่ะ จัดไป แค่พี่หมูลงก็เหลือแหล่แล้วทุกคน ชึบ ชึบ อืม พี่หมูลงอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน โอ้พี่หมูลงแบบสามรอบเลย สุดจริงอะไรจริงนะคะ อืม ได้มาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะคะทุกคน และยังเหลืออีกสามรอบเนาะ อ่ะ ไปต่อ กำไรแบบเน้นๆทุกคน แต่รอบนี้คือไม่รู้ว่าจะลงให้อีกไหม อ่ะ ยังได้อีกทุกคน ชึบอ่ะมาอีก สวย อีกสี่ช่องจะเต็มหน้าไหม ชึบชึบ อือหือไม่ลงและรอบสุดท้ายค่ะ โอเค จบนะทุกคนได้มาอีกเท่าไหร่อ่ะ รอบเนี้ย น่าจะห้าร้อยกว่าแหละเนาะ <laughs> โอเค เอาเดี๋ยว โอเค ได้มาสองพันสองร้อยห้าสิบหกนะคะทุกคน โอเค ที่แรก อุ้ย ยูกิตกใจนึกว่ายอดยูกิหายไปไหนนะคะ <laughs> อ๋อ อยู่นี่นะคะ ยังอยู่นะคะ ก็คือ ขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยละกันนะคะทุกคน เพราะว่ากำไรแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็คือ อ่า ประมาณ พัน พันสองได้ไหมเอ่ย <laughs> อ่ะ ช่างมันนะคะทุกคน แต่ว่าคือแบบได้กำไรมาแบบเน้นๆจุกๆนะคะ ก็ถ้าหากว่าปั่นต่ออีกสามร้อยยูกิก็ได้กำไรมาพันห้านะคะทุกคน อ่ะ ยูกิจะได้กำไรพันสองได้ยังไงเอ่ย ยูกิได้กำไรมาเน้นๆก็คือพันเจ็ดนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปต่ออีกสักนิดดีกว่า ทีแรกว่าจะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวลองปั่นต่ออีกสักนิดละกันเนาะ อ่ะ สามสิบ อืม อ่ะ สักนิดสักหน่อย <laughs> โอเค เผื่อว่ามันลงให้อีกนะคะทุกคน ถ้าไม่ลงให้อีกก็เอากำไรแค่พันห้าพอเลิกนะคะ อืม นึกว่าจะลงอีก ชึบ ชึบ สักนิดละกันนะคะ เบ็ดสิบห้า พี่หมูมา แต่ไม่มีตัวเงินเหรียญเงินเนาะ อืม ชึบ อ่ะ สิบสองสุดท้าย เอ้า มาไม่เอ่ย อ่ะ ไม่มานะคะ ก็นั่นแหละทุกคน ยูกิก็คงจะไม่ไปต่อละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าได้กำไรมาแบบเน้นๆ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะคะ ก็นั่นแหละทุกคน ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X หนึ่ง ไว้ด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ